สวัสดีครับกับผมเขยอีสานใต้ครับครับมื้อนี้ก็ เป็นงวดของวันที่1ตุลาคม65เนาะครับมาตามหาแนวทางไปฝากท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาฟังแนวทางของน้องแนนครับกับน้องแนนโทรไปบอกครับว่าน้องแนนฝันต่องวดแล้วครับ เดี๋ยวมาฟังนำกันครับว่าน้องแนนฝันว่าจังไดครับ ครับน้องแนนสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ครับ มื้อนี้ก็บ่ได้ไปไสเนาะ
บ่ได้ไปไสค่ะมื้อนี้
ฝนตกเบิดคืนเลยเนาะ
ฝนตกเบิดคืนเลยจักสิเฮ็ดอิหยังน้อ
ครับ
เนี่ยฝนตกเนาะ
อืม บางคนก็เตรียมตัวไปไร่ไปนากับฝนตกก็บ่ได้ไป ครับมันตกมันก็ตกคักจังเนาะ
แม่นตกจนเบิดคืนบัดนี้ตอนเช้ามาคิดว่ามันสิหยุดมันบ่หยุดแต่บัดนี้
อืม
ตกตลอดเวลาบัด
ครับตอนนี้มันก็มันเพิ่งหยุดเด้เนาะนี่เนาะ
แม่นค่ะ
เพิ่งหยุดก็ตกปรอยๆตลอดเวลา
เพิ่งหยุด ค่ะ
ครับปุ่นเสียงอึ่งครับท่านผู้ชมครับ เสียงอึ่งฮ้อง
บรรยากาศ
ครับ อันนี้บ้านน้องแนนก็อยู่ท้ายหมู่บ้านเนาะ
แม่นค่ะท้ายหมู่บ้านเลย
มันก็บรรยากาศดีอยู่พี่ว่า
แม่น
อืมปุ่นได้ยินฮอดเสียงอึ่ง
เงียบ แม่นมันสิเงียบสงบเลยอยู่แถวนี้
ครับ
เงียบเบิดเลย
บ่ได้ไปไต่อึ่ง
บ่แต่ว่าเมื่อคืนนี้แฟนจับได้อยู่กบตัวหนึ่ง
อ๋อครับครับ
<laughs> เลาะๆบ้านแถวนี้ล่ะแถวทุ่งแถวนา
ครับ ไอ้แล้วงวดที่ผ่านมาเป็นจั่งใดได้ ถือเลขนำเขาบ่
ก็พอได้อยู่ค่ะ
อืม
นิดๆหน่อยๆผสมผสานกันไปก็ตามเลขทะเบียนรถเจ้าของแหน่
อ๋อ อ๋อก็มี
ฝันแหน่เจ้าของก็บ่ได้ปานใดแต่ว่าหมายถึงว่าการตามเลขทะเบียนรถเจ้าของก็ โอเคอยู่ตัวนี้พอได้นิดหน่อยงวดที่ผ่านมา
ครับ อ๋อก็มีโชคมาตลอดเนาะ
แม่น
ครับครับ
แม่นค่ะ
แล้วไอ้งวดนี้น้องแนนฝันต่องวดว่าจั่งใดเว้าสู่ท่านผู้ชมฟังแหน่ ฝันเมื่อคืนนี้บ่น้องแนน
ฝันเมื่อคืนเลย
ครับครับ
ฝันว่า ขับรถเจ้าของเนี่ย
ครับ
มอไซค์อะนะ
ครับ
ขับแบบว่า ลงน้ำ
ครับ
คือว่ามันเหมือนแบบว่าน้ำท่วม
ครับ
ก็คือว่าแบบเหมือนถ้าเวลาน้ำท่วมแบบตามทางจั่งซี้มันก็เสมอแม่นบ่
ครับ
บัดนี้เจ้าของน่ะแฮ่งขับแฮ่งตะลึกลงไปลงไปเรื่อยๆลึกลงไปข้างล่างลงไปลงไปแบบเหมือนเราขี่รถลงมอลงอะไรเงี้ยลงไปข้างล่างเรื่อยแบบ
อืม
ขนาดลึกจนน้ำท่วมมิดท่วมหัว
ครับ
ก็ยังหันใจสู้ขับรถบื้นขึ้น
อ๋อ
สิบื้นขึ้นบ่ขึ้นเหมือนเจ้าของสิตายน้ำก็เพราะปานนั้น
ครับ
เหมือนรถสิพาไปบ่รอดก็เพราะปานนั้น
ครับ
ขับลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆลงขอดไปเรื่อยๆลงลึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคิดว่าสิบ่รอดแล้วเด้เจ้าของนี่สิใจขาดตายแล้วเด้
อืม ครับ
แต่มันก็บ่ใจขาดมันเหมือนกับแบบว่าน้ำมัน
มันลึกไปเรื่อย
แค่ แม่มันลึกลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยไง
ครับครับ
ก็ขับลงไปแบบอันนี้พอผลสุดท้ายมา พาขึ้นเนิน
ครับ
จนหายใจขึ้น กลับคืนมาอีกคือเก่า
อืม ครับ
ความฝันเหมือนเป็นคนแบบเหมือนตายทั้งเป็นแล้วก็แบบฟื้นขึ้นมาคือเก่าจังซี่นะ
อ๋อ
ขับรถมอไซค์นี่ล่ะ
ครับน้ำนี่คือมิดหัวเลยแม่นบ่
ลงน้ำแม่น คือมิดแบบลึกลงลึกลงลึกลงเรื่อยๆเจ้าของก็เหมือนคนหันใจบ่ออกหันใจแน่บ่หันใจแน่
ครับ
เหมือนกับอันนี้แน่แบบเหมือนเจ้าของสิตายนะอย่างหนึ่งจังซี่แต่ว่าหาก
อ๋อ
มันก็ไปลงไปเรื่อยๆของมันก็ทนเอาว่าซั่น
ครับ
จนรถนั่นพาบื้นขึ้นเนินขึ้นมาจากน้ำจนได้
อืม ครับครับ
รถคันนั้น
แล้วก็ ตื่น
แม่นแล้วก็ฟื้นตื่นขึ้นมาเลย สะเดิดตื่นเลย
อ๋อ ครับครับ
ฝันแบบเหมือนเจ้าของสิตายแล้วบัดนี้แต่ฟื้นขึ้นมาเหมือนเจ้าของได้หายใจอีกครั้งหนึ่งเอ้า
ครับ
ฟื้นขึ้นมา
ก็คือว่าเจ้าของนี่ตายแล้ว
แม่นอีหลีก็คือแบบว่ามันหายใจบ่สะดวกแล้วไงหายใจบ่ออกแล้วไงการที่ว่าขับรถมอไซค์คันนั้นน่ะลงน้ำลงไปอ่ะ
ครับครับ ครับ
รถมอไซค์เจ้าของ
แล้วไอ้ทะเบียนรถน้องแนนทะเบียนหยัง
117ค่ะ
อ๋อ117มอไซค์คันที่ขับเนาะ
แม่นคันที่ขับอยู่ทุกมื้อนี้
ครับครับก็คือน้องแนนฝันว่าขับรถมอไซค์ลงน้ำ
แม่น
แล้วน้ำนี่มันลึกลงไปเรื่อย
ใช่
ก็คือขับไปเจ้าของก็ยัง ขับลงไปอยู่
แม่นก็ยังบื้นบื้นสู่เอาว่าซั่นมันลึกไปจั่งใดก็บื้นสู่แบบว่าตอนแรกน่ะเจ้าของคิดว่าตรงนั้นน่ะน้ำหม้องหั้นน่ะมันบ่ได้ลึก
ครับ ครับ
ก็คิดว่าเจ้าของสิขับฝ่าน้ำไป
ครับ
แต่เป็นหยังคือขับไปจั่งใดมันคือสิลึกลงลึกลงลึกลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนมันมิดท่วมหัวเจ้าของจนแบบว่าเจ้าของนั่นหันใจบ่สะดวก
ครับก็คิดว่าเจ้าของตายแล้ว
แม่นเหมือนเจ้าของแบบหันใจอิ่มแหน่บ่อิ่มแหน่จั่งซี้นะ
ครับ อื ม
บัดนี้พอรถขึ้นบื้นขึ้นจากน้ำได้ปึ๊บ แล้วปึ๊บนั่นเจ้าของจะสะเดิดตื่นขึ้น
ครับครับแล้ว ถ้าน้องแนนฝันลักษณะเนาะแบบนี้น้องแนนสิตีตัวเลขใส่ตัวใด
ถ้าเป็นของหนูความฝันของหนูนะในลักษณะตัวนี้คือ
ครับ
หนูก็สิตีใส่แต่เลขทะเบียนเจ้าของ
ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถก็คือ
ครับ
117ทะเบียนรถคันแดงที่หนูขับอยู่ซุมื้อนี้
ครับ
แต่ว่าคันว่าตามจริงก็คือว่า
เลขตะของเลขหยัง
ฮะ
เลขที่ตะของตีเลขหยัง
ถ้าเลขคิดบ่
ครับ
ขับรถลงน้ำ หนูก็ถ้าว่าขับรถลงน้ำปึ๊บ รถนี่มันสิตีเป็น รถนี่มันสิตีบ่ห้าก็หนึ่ง
อืม
แต่น้ำก็เป็นหนึ่งกับศูนย์จั่งซี้นะ
อืม
มันสิเป็นแนวนี้หนูสิตีในลักษณะนี้ก็คือว่าคันรถก็ บ่ห้าก็หนึ่ง
แม่น
แล้วว่าน้ำนี่อาจสิเป็นแบบว่า ศูนย์กับหนึ่งแค่นี้นะ
ครับครับ
บ่หาหนึ่งก็หาศูนย์ในความคิดเจ้าของเด้
อ๋อ ครับครับ
แต่ทะเบียนรถเจ้าของนี่ก็คือว่า
117
117แต่ถ้าแบบซื้อขึ้นซื้อลงก็ยังแบบคนเล่นทะเบียนรถอีหลีก็116จั่งซี้นะ
แม่นแม่นเนาะ
แม่น
ครับ
ซื้อขึ้นซื้อลงของทะเบียนรถนะ116 118 117จั่งซี้นะ
ครับครับ
แล้วก็ตัดเอาสองตัวฮะสองตัวเอาจั่งซี้นะ
ก็คือตีให้คือ มี50
แม่น50 51
51นำ
แม่น
ครับครับแต่งวดที่ผ่านมา51นี่ก็เลขดังคือกันเด้เนาะ
แม่น
แต่มันก็บ่ออก
แม่น
ครับบ่แน่มันอาจสิมางวดนี้ก็ได้
บ่แน่เดะบ่แน่อาจสิมาตัวนี้ก็ได้
ครับ
บ่แน่บ่แน่ฝากไว้ฝากไว้
ครับ แต่งวดที่ผ่านมาบ้านเฮาก็เลขไอ้75ก็อั้นเนาะ
แม่นค่ะ
บ้านนี้
อั้น
ครับ
ก็คือว่าถ้าบ่อั้นน่ะบ่หนูก็ได้คือกัน
อืม
ตัวนั้นนะหมายถึงว่านะ
ครับครับ ครับ
อีกอย่างหนึ่ง
ก็ให้ท่านผู้ชมเพิ่นพิจารณาเบิ่งเนาะน้องแนนเนาะ
แม่นค่ะแม่นแม่นพิจารณาเบิ่งเบิ่ง
ครับ ครับ
ว่ามันสิเป็นแนวใด
ก็คือ ภาพฝันลักษณะแบบนี้สิตีตัวเลขได้ตัวใดเนาะ
แม่นค่ะ
ครับ ก็คือเบื้องต้นน้องแนนก็ตีตัวเลขให้ก็คือน่าสิเป็นทะเบียนรถที่เจ้าของขับก็คือ117ถ้าซื้อขึ้นซื้อลงก็เป็น116
ใช่ แม่น ค่ะ
กับ 118 ครับ
118 นะซื้อขึ้นซื้อลง
ครับ
แบบแล้วแต่พิจารณาซอยกันพิจารณาเอาแบบซอยกันตีเอานะแบบเจ้าของฝันงวดต่องวดจั่งซี้นะมันก็
ครับ
ยังว่าแหละ
ว่าอาจสิแม่นเนาะ
ค่ะ
ครับแล้วก็น้องแนนตีให้ตัวหนึ่งก็คือ50 กับ
ค่ะ
51
แม่น
ครับครับ
50 51
ก็ประมาณนี้เนาะน้องแนนเนาะ
ค่ะ
ครับ
แม่นค่ะ
พี่ก็ขอบคุณน้องแนนหลายๆครับผม ครับที่มาแบ่งปันแนวทางให้กับท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังครับแล้วอายุของน้องแนนเท่าไหร่ก็ครับปีนี้ครับ
27ค่ะ
27เนาะครับเพราะว่าคนขับรถเพื่อมาอายุนำครับเพื่อท่านผู้ชมเพิ่นถามครับ
แม่น ใช่ค่ะใช่ๆ
ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งครับถ้ามักตัวเลขที่น้องแนนฝันก็ลองนำไปประกอบการเสี่ยงโชคเบิ่งครับงวดของวันที่1ตุลาคม65ครับผมเขยอีสานใต้ครับก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับขอให้รวยๆทุกท่านทุกคนครับสาธุครับสวัสดีจ้า